อ่าประจาน ประจานพาเข้าเขาวงกตเหรอ ไหน มา มาไปน้ำดิ น้ำไปเลย ไปไหมหนู
ไป
อ่า เฮ้ยทางไหนแน่
เอา
เฮ้ย
พ่อจะโทรทำไม พ่อจะโทรทำไม
ทางไหน โอ้ไม่รอพ่อเลย หนู ไม่รอพ่อเลยแล้ว มีทางนู้นมันทางตันไม่ใช่เหรอ นี่ทางนี้มันทางตันมาไปทางนี้ อ่าทางนี้ทางนี้ ฮึบทางไหนทางตัน ตัน <laughs> นี่ทางนี้ ตันเนี่ยเดินชนกระจกเลยกันเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ค่อยๆเดินดิเดี๋ยวงง
พ่อให้โทรหาแม่โทรได้เปล่า หาเปล่าหมดแล้ว
ว้าวทางไหน โอ้ โอ้นี่อะไรนะเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร
บับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบีที่ไหนนะมั่วแล้ว เขาวงกต Amazing Dinosaur Khao Kho
อยากเข้าอีก
เอาเข้าไปก่อนดิแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าทางนู้นต้องเดินออกทางนี้ก่อนห้ามย้อนลูกต้องเดินออกทางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่
โทรประชุมสาย
เออ ฮึบ โอ้อ้าวออกได้แล้วไอ้ตัวนี้ขยับได้ด้วย โอ้